สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อาณาจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแซ่บๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่อาณาจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงป่าไก่ใส่ยี่หร่าค่ะ ช่วงนี้ยี่หร่าได้ฝนนะคะ งามๆเลยค่ะ ใส่เยอะๆไปเลยนะคะ หอมดี มาดูส่วนผสมกันเลยจ้าว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเราก็มีนะคะ วันนี้พี่อาณาใช้เป็นสะโพกไก่นะคะประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ พี่อาณาไม่ได้แกงเยอะนะคะ แกงเป็นประมาณ น้ำขลุกขลิกค่ะ แกงประมาณถ้วยสองถ้วยค่ะ แบบทานคนเดียวนะคะ แล้วก็มะเขือนะคะ ประมาณสามลูกค่ะ หั่นแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ จะได้ไม่ดำนะคะ ถั่วฝักยาว ใส่มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆ พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ เพิ่มสีสัน ผงปรุงรสนิดหน่อย ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ พริกแกงเผ็ดนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆนิดนึงค่ะ ความเผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ แน่นอนนะคะ แกงไก่ใส่ยี่หร่าก็ต้องมียี่หร่านะคะ ช่วงนี้ที่บ้านงามๆค่ะ ก็ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เพิ่มมาอีก เพิ่มความเผ็ดร้อนอีกนะคะ พี่อาณาชอบใส่นี่ กะเพราค่ะ ใส่ดอกกะเพราลงไปด้วยนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้เพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะ น้ำปลาค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ อ่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวไปปรุงกันต่อเลยจ้า มาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ พี่อาณาเปิดเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำลงไปนิดนึงก่อนค่ะ ใส่แค่พอขลุกขลิกพอนะคะ ใส่นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเอา พริกแกงลงมาผัดกับน้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่น้ำน้อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวผัดให้เครื่องแกง เครื่องแกงเราหอมก่อนนะคะ แล้ว ค่อยใส่เนื้อสัตว์ลงไป บางคนจะใช้เป็นผัดน้ำมันก็อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ แต่พี่อาณาชอบใช้แบบผัดกับน้ำ กับน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ ผัดจนเครื่องแกงหอมนะคะ แล้วเดี๋ยวใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยจ้า เครื่องแกงเราเริ่มหอมดีแล้วนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเติมน้ำได้เลยนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวมันจะแห้งไป เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้นะคะ วันนี้เราจะแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ ไม่แกงแบบน้ำเยอะนะคะ เติมน้ำลงไปอีกนะคะ เนื้อไก่เราเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อานาจะจะใส่ผงปรุงรสตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มใส่ผักได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มใส่ผักได้เลยนะคะ พี่อานาใส่มะเขือ ถั่วฝักยาว มะเขือสุกง่ายนะคะ จริงๆก็ปรุงรสแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนิดหน่อย พี่นาใส่น้ำปลาไปประมาณ อ่ะ หนึ่งช้อน สองช้อน แล้วเดี๋ยวชิมรสกันดูก่อนนะคะ ใครชอบมะเขือนิ่มมะเขือแข็งก็ กะดูเลยนะคะ เดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะว่าต้องเติมอะไรไหม อืม โอเคแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เติมน้ำลงนิดนึงดีกว่า เหมือนจะแห้งไป พอชิมรสโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ nana จะใส่ ยี่หร่า แล้วก็กะเพรา ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ เดี๋ยวคนให้ผักสลดก็ใช้ได้แล้วค่ะ เหมือนแกงน้ำแห้งไปนะคะ ก็เติมน้ำนิดนึง หอมยี่หร่ามากๆเลยค่ะ หอมเครื่องแกง เสร็จแล้วค่ะ แกงไก่ใส่ยี่หร่าของเรา ปิดเตาได้เลยค่ะ ผักสลดเรียบร้อยแล้ว ชิมรสโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า หอมฟุ้งเลยนะคะ มะเขือพี่ nana ชอบสุกประมาณนี้ ยังไม่เละนะคะ ยังมีความแข็งๆอยู่ แต่เดี๋ยวเขาจะสุกต่ออีกค่ะ เรา ประมาณนี้พอค่ะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ แกงป่าไก่ใส่ยี่หร่าของเรา หอมเครื่องแกงนะคะ หอมยี่หร่าฟุ้งไปเลยค่ะ แกง มะเขือสุกกำลังดีเลยค่ะ ใครชอบมะเขือนิ่มก็ เอาไว้นานกว่านี้ก็ได้นะคะ พี่ nana ชอบแบบให้มันมี แข็งๆนิดนึง ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ หอมเครื่องแกงมากๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันเมนูหน้าค่ะ เดี๋ยวขอไปแซ่บกับแกงป่าก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า